จระเข้น้ำเค็มสายพันธุ์จระเข้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่สามารถโตเต็มที่สูงสุดได้ถึงหกเมตรและจะสามารถพบได้ตามชายฝั่งทะเลป่าโกงกางและป่าชายเลนหรือในเขตบริเวณที่เป็นน้ำเค็มและน้ำกร่อยอีกทั้งจระเข้สายพันธุ์นี้ยังขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความดุร้ายที่มันสามารถปลิดชีพสรรพสัตว์ทุกสายพันธุ์ที่ต้องการจะเข้าไปยังอาณาเขตของมันโดยไม่เว้นแม้แต่มนุษย์อย่างเราแต่แม้ว่าจระเข้น้ำเค็มจะมีความน่ากลัวมันก็ยังมีศัตรูตัวฉกาจที่มักจะเข้าไปก่อกวนหรือพยายามโจมตีมันอยู่บ่อยครั้งด้วยเช่นกันรายการตามไปมองของเราในวันนี้จึงขอเสนอเรื่องราวของห้าศัตรูตัวฉกาจก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ตามสารคดีต่างๆท่านผู้ชมก็คงจะเห็นภาพของจระเข้น้ำเค็มที่มักจะเป็นฝ่ายตามล่าฉลามและจัดการเขมือบมันลงท้องอย่างง่ายดายใช่ไหมครับแต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าเจ้าฉลามนี่แหละที่เป็นศัตรูตัวสำคัญของจระเข้น้ำเค็มอีกชนิดเนื่องจากพวกมันมักจะเข้ามาจู่โจมแย่งอาหารหรือว่าเหยื่อของจระเข้น้ำเค็มอยู่บ่อยครั้งอีกทั้งหากการว่ายน้ำไปตามทะเลของจระเข้ในครั้งนั้นพวกมันต้องบังเอิญพบเจอกับฉลามมากกว่าหนึ่งตัวพวกมันก็อาจจะโดนฉลามเหล่านั้นเย้าแหย่จนตัวของมันต้องออกแรงตอบโต้แต่แน่นอนครับว่าฉลามเหล่านั้นไม่สามารถล่าจระเข้น้ำเค็มและกินเป็นอาหารได้อย่างง่ายๆแต่ทว่าการที่จระเข้น้ำเค็มต้องพบเจอกับฉลามพวกมันก็อาจจะต้องถูกฉลามตอดกัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปก็เป็นได้ หากว่าศัตรูตัวฉกาจในน้ำของจระเข้น้ำเค็มคือฉลามมองขึ้นมาบนพื้นดินก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากสุดยอดนักล่าแห่งพงไพรอย่างเสือโคร่งที่พวกมันมีโอกาสพบเจอกันบ่อยอย่างมากในเขตอุทยานแห่งชาติซันเดอร์บันของอินเดียซึ่งการพบเจอกันในแต่ละครั้งส่วนมากจะเกิดขึ้นจากการแย่งชิงอาหารของอีกฝ่ายที่ในบางครั้งจระเข้จะขึ้นมาแย่งอาหารจากเสือโคร่งหรือจะเป็นฝ่ายของเสือโคร่งที่พยายามจู่โจมแย่งอาหารของจระเข้แต่ถ้าหากการเผชิญหน้าในครั้งนั้นพวกมันทั้งสองต้องการที่จะล่าอีกฝ่ายเพื่อกินและเป็นเสือโคร่งที่สามารถซุ่มโจมตีใส่จระเข้น้ำเค็มได้ก่อนแม้ว่าจระเข้ตัวนั้นจะไม่ถึงตายแต่พวกมันก็มีโอกาสได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ถ้าหากการจู่โจมในครั้งนั้นเสือโคร่งทำการดักซุ่มโจมตีผิดพลาดพวกมันก็อาจจะโดนจระเข้ทำการสวนกลับจนพวกมันได้รับบาดเจ็บจนต้องถอยหนีหรือบางครั้งอาจจะถึงแก่ความตายก็เป็นได้ แม้ว่าจระเข้น้ำเค็มนั้นจะใช้เวลาในชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำแต่การผสมพันธุ์ของจระเข้น้ำเค็มมักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนและจะต้องขึ้นฝั่งเพื่อทำรังวางไข่ในฤดูฝนที่พวกมันต้องใช้ระยะเวลาในการฟักไข่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันนั่นจึงเป็นโอกาสให้ไข่ของจระเข้น้ำเค็มอาจจะตกเป็นอาหารให้สัตว์นานาชนิดที่มีนิสัยชอบกินไข่ของสัตว์เป็นชีวิตจิตใจอย่างเช่นสัตว์อย่างกัวน่านากทะเลและตะกรวดให้สามารถจู่โจมไปยังไข่ของพวกมันก่อนที่จระเข้น้ำเค็มในไข่เหล่านั้นจะลืมตาออกมาได้พบเจอกับโลกภายนอกนั่นเอง คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในขณะที่จระเข้น้ำเค็มโตเต็มวัยพวกมันจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวและมีภัยคุกคามต่อตัวของมันน้อยมากแต่สำหรับจระเข้น้ำเค็มช่วงวัยเยาว์การที่มันจะเอาชีวิตของมันให้รอดปลอดภัยจากสัตว์นักล่าอย่างนกกระสาและนกอินทรีเหล่านี้มันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะยิ่งกระไรเนื่องจากว่านกสองสายพันธุ์นี้มักจะอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลหรือบริเวณน้ำกร่อยเช่นเดียวกับจระเข้น้ำเค็มจึงทำให้ในทุกครั้งหากจระเข้น้อยที่ยังไม่รู้ตาสีตาสาเหล่านี้บังเอิญโผล่ไปเข้าตาของนกทั้งสองชนิดพวกมันก็อาจจะโดนนกเหล่านี้กลืนลงท้องจนไม่มีโอกาสได้โตไปยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดที่กล้าท้าทายและลองดีกับจระเข้น้ำเค็มแต่ทว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของพวกมันที่ทำการเปิดศึกใส่กันมาอย่างช้านานนั่นก็คือมนุษย์อย่างเราๆเนื่องจากชื่อเสียงทางด้านลบของจระเข้ที่มักจะถูกเล่าขานไปในทิศทางที่น่ากลัวและเป็นภัยต่อมนุษย์อย่างมากมายอีกทั้งในแต่ละปีมีมนุษย์หลายสิบชีวิตบนโลกที่มักจะโดนจระเข้น้ำเค็มล่อทำร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในออสเตรเลียที่มีผู้คนถูกจระเข้น้ำเค็มจู่โจมอยู่บ่อยครั้งแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าจระเข้น้ำเค็มนั้นจะมีชัยชนะและถืออำนาจเหนือมนุษย์นะครับเนื่องจากในทางอุตสาหกรรมผิวหนังหุ้มเกราะของจระเข้น้ำเค็มเหล่านี้มีคุณสมบัติในการทำเครื่องหนังมากกว่าผิวหนังของจระเข้น้ำจืดเนื่องจากจระเข้น้ำเค็มจะมีหนังที่เหนียวและทนทานกว่าและจะเหมาะกับการนำไปทำเป็นกระเป๋ารองเท้าหรือว่าเข็มขัดจึงทำให้ในแต่ละปีมีจระเข้น้ำเค็มจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ถูกมนุษย์อย่างเราทำการล่าและลอกหนังพวกมันออกมาขายหรือว่านำเนื้อไปกินเป็นอาหารนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของห้าศัตรูตัวฉกาจที่องอาจกล้าท้าทายจระเข้น้ำเค็มซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ